คุณชคเรเยนบ,บุตรครับวันนี้นะครับขออนุญาตนะครับมากราบขอโทษคนไทยทุกคนเลยนะครับที่ทําให้ทุกคนผิดหวังนะครับในตัวของผมเองนะครับในตัวของผมเองผมก็รู้สึกผิดหวังในตัวเองเช่นกันเหมือนกันนะครับแล้วก็รู้สึกเสียใจนะครับในการกระทําที่ทําลงไปในวันนั้นนะครับที่ทําให้เกิดเรื่องเลวรากมาก ที่ทุกคนได้ชมคิดนะครับจริงๆแล้วผมไม่มีเจตนานะครับอยากจะทำให้ใครต้องเออจ็บตัวหรือว่าอยากจะทําให้ใครเสียใจเลยครับแต่ด้วยความที่ผมกลา้าผมได้มีการดื่มเยอะเกินไปนะครับจนผมทำให้ผมครองสติได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยอาจจะมีอาการคลอ,องสติได้ไม่เต็มที่แล้วก็เลยจึงเกิดเป็นที่มาของเ,อเหตุต่างๆนะครับผมจึงอยากจะมาขอโทษนะครับในหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นจริงๆเลยนะครับผมไม่ไม่คาดคิดเลยนะครับว่าเหตุในวันนั้นจะสามารถเกิดให้ทุกคน ต้องลำบากเพราะผมได้ขนาดนี้นะครับผมต้องขอโทษพี่ที่ขับแท็กซี่นะครับที่ผมไปทำให้แกหวาดกลัวนะครับต้องทำร้ายจิตใจแกทำให้แกหวาดวกลัวกับผมนะครับพี่ที่ขับรถกระบะสีขาวนะครับที่ทำให้พี่พแกต้องต้องทรมาก,กับ กับาการหวัดว่ากับชื่อของผมเหมือนกันนะครับทุกอย่างเลยนะครับที่ผมทําลงไปผมรู้สึกไม่ได้ไม,ไดไม่ได้ตั้งใจที่จะอยากจะทํานะครับให้ทุกคนเสียเสียกำลังใจแล้วก็เจ็บเจ็บหรืออย่างไรก็ตามนะครับและอีกเช่นกันนะครับ สำหรับพี่คนที่ใส่หมวกกันนอ็อกที่เราได้มีการต่อสู้กันนะครับสำหรับผมผมขออนีาตพูดเลยนะครับว่าผมก็ต้องขอโทษพี่คนนั้นด้วยนะครับซึ่งเรายังไม่รู้จักกันเลยนะครับแต่ว่าผมอยากจะขอโทษพี่ด้วยนะครับที่ถ้าผมล่วงเกินอะไรพี่ไปผมก็อยากจะขอกราบขอโทษณนะที่นี้นะครับ เพราะผมเองยังไม่เคยรู้จักพี่เลยแล้วก็ผมก็ได้มาทําลายร่างกายพี่แล้วนะครับต่างคนต่างมีบาดแผลเส่งการละการเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ผมก็นําพาให้พี่ต้องมีมีความามีความทุกข์ในชีวิตเกิดขึ้นนะครับดังนั้นผมจึงอยากจะขอให้ทุกคนนะครับ ขอขอโอกาสให้ผลิตนะครับได้ขอโทษให้กับให้กับทุกคนได้ให้โอกาสผมอ,อ่ได้ผมจริงอยากจะให้ทุกคนนะครับให้โอกาสผมนะครับให้ให้ผมได้ใช้โอกาสในในในวันนี้นะครับได้ขอโทษพี่ๆทุกๆคนนะครับจากใจจริงของผลิตโชคครับ ผลิตโชคไม่มีวันที่จะหนีไปไหนนะครับผลิตโชคอยากจะอยู่ตรงนี้และอยากจะไปขอไปขอโทษพี่ๆแต่ละคนให้ดีที่สุดนะครับและผลิตโชคก็จะไม่มีไปไหนครับผลิตโชคจะสัญญาว่าผลิตโชคจะไปอยากที่จะไปพบ กับพี่ๆทุกคนราไปแสดงความขอโทษจากใจจริงกับพี่ๆทุกคนนะครับผลิตสิ่งใดที่ผลิตได้ล่วงเกินกับทุกๆคนในคืนวันนั้นณนะถนนที่จราจรณนะที่ปั๊บน้ำมันหรือณนะนะที่ใดก็ตามที่ทำให้ทุกคนไม่สะดวกสบายในการใช้ชีวิตหรือทำให้ทุกคนหวาดกลัว ผมขออนุญาตนะครับขอโทษนะครับซึ่งบทเรียนเหล่านั้นนะครับที่ผมทําก็ผมได้รับใช้ได้รับกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่อยากจะเป็นคนที่ไม่ดีแบบนั้นครับผมขออนุญาตแก้ตัวใหม่ขอให้สังคมช่วยยกโทษให้ผมด้วย้นะครับผม รู้สึกผิดมากครับผมขอโทษจากใจจริงด้วยนะครับทอทุกคนนะครับ